เราเปิดโอกาสให้ตัวเอง
แค่เล่นไลน์เป็นคุณก็สร้างรายได้ได้ แล้วไม่มีค่าเอ็ดค่าโฆษณาเพราะเราโตด้วยสินค้าที่มีคุณภาพสูงนะครับ
ก็คือสุขภาพดีแล้วอยากทุกคนมีรายได้ วันนี้ที่มีโรงเรียนเนี้ยเพื่อสมาชิกทุกคนครับ
สร้างความสำเร็จให้กับผู้คน โดยเฉพาะผู้คนระดับชาวบ้าน
เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากค่ะ เราก็ลงทุนเพื่อสุขภาพนะคะ
เริ่มต้นธุรกิจด้วยการลงทุนน้อย คืนทุนไวกำไรต่อเนื่อง นี่ไงคือสิ่งที่เราตามหาครับ
วันนี้ครับ ริชแฮปปี้ สามารถเลื่อนยอดเวลาผมใช้โปรเจกต์นี้กับทีมงานตัวนี้โตมากๆเลยครับ
เพราะมันทำงานง่ายครับ ระบบเขาจะเห็นเป็นรูปธรรมเลยครับ ดีมากๆเลยครับ
เจเจชอบมากเลยค่ะ คนที่ต้องการดูแลสุขภาพแบบอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถ้าอยากจะต่อยอดทำธุรกิจนะคะ บอกเลยค่ะว่าคุณสามารถจะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดด้วยค่ะ
สำหรับใครที่คิดจะเริ่มต้นธุรกิจ อยากมีธุรกิจครอบครัว ผมเน้นคำว่าธุรกิจครอบครัวนะครับ ให้ทุกคนนะครับหันมาทำธุรกิจกับ ริชแฮปปี้ นะครับ รีบตัดสินใจคุณมาเร็ว คุณมีโอกาสก่อนครับ สวัสดีครับ
คนเราอะนะสุดท้ายก็คือเรื่องสุขภาพ บางคนมาด้วยวิกฤตของชีวิต
นิกฟู้ดเรานี่นะคะ เป็นธุรกิจเครือข่ายสุขภาพ สุขภาพดีจากการที่ได้กินได้ใช้ และที่สำคัญก็คือว่าทุกคนเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์จริงๆ
จากที่ผมต้องทานยาวันหนึ่งมื้อเช้า สิบห้า เม็ด เที่ยง สิบสาม เย็น สิบห้า ก่อนนอนอีก สาม กินยาจนไตด้านซ้ายพังครับ เกือบ ยี่สิบ โรคของผมณตอนนี้ผมไม่ต้องทานยาแม้แต่เม็ดเดียว หมอให้หยุดหมดเลย
ในเมื่อตัวเองได้กินได้ใช้แล้วสุขภาพดี มีรายได้เข้ามาค่ะ จากนั้นก็เลยเริ่มศึกษานะคะ เกี่ยวกับระบบของบริษัทค่ะ หลงรักบริษัทนี้นะคะ
เป็นความโชคดีของตัวเองเนาะมีสุขภาพดีไม่พอ แถมมีรายได้ให้กับครอบครัวได้แบบง่ายๆเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ส่งต่อง่ายรับต่อง่ายด้วยนะคะ ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักล้านค่ะ สุดยอดกับงานเครือข่ายที่นี่มากค่ะ
รายได้เข้ามาทุกอาทิตย์เลยค่ะ